เวลา 14:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวีทรงเป็นประธานในพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายในยอดพระเกศโมลีพระพุทธราชไมตรีศรีสัมพันธ์ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำกระทรวงและเริ่มดำเนินการในปี 2558 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นหลักชัยและมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อการต่างประเทศของไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเพื่อความเป็นสิริมงคลรวมถึงเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้ระลึกถึงพระพุทธคุณและพระธรรมคุณอันเป็นหลักในการดำรงชีวิตและการทำงานของข้าราชการและในโอกาสที่กระทรวงการต่างประเทศสถาปนาครบ 140 ปี โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อพระพุทธรูปว่าพระพุทธราชไมตรีศรีสัมพันธ์อันหมายถึงพระพุทธรูปแห่งสัมพันธไมตรีของพระเจ้าแผ่นดิน ทั้งนี้ในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาประดิษฐานภายในยอดพระเกศโมลีกระทรวงการต่างประเทศได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรอีกส่วนหนึ่งได้รับจากวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร พระพุทธราชไมตรีศรีสัมพันธ์มีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางลีลาหล่อด้วยสำริดความสูง 2 เมตร 35 เซนติเมตรออกแบบโดยประติมากรชำนาญการสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเททองหล่อพระพุทธรูปเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2558 ณ กระทรวงการต่างประเทศ และเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2563 กระทรวงการต่างประเทศได้อัญเชิญพระพุทธราชไมตรีศรีสัมพันธ์ไปประดิษฐานณแท่นประดิษฐานภายในกระทรวงเพื่อให้ข้าราชการและพุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคล